ครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมารีวิว กระเป๋าทรงใหม่กำลังฮิต กำลังฮิตกันใน โซเชียลแล้วก็หลายๆแห่งก็กำลังทำกันนะครับผลิตกัน ทางเราก็มีจัดจำหน่ายแล้วก็ทำขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ในราคาย่อมเยา เป็นสำหรับใช้งานสำหรับแม่ค้านะครับแม่ค้าที่ขายของข้างบนเราใส่เหรียญ นะครับข้างบนเราใส่เหรียญใส่แบงค์ ขนาดนี้ สั่งได้นะครับรุ่นใหญ่รุ่นเล็กขนาดไหนนะครับแล้วแต่ความพอใจลูกค้าสายนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ใจร้อนรีบรีวิว สายนี้จะเป็นสายกลม สวยงามทีเดียว ใครสนใจก็สั่งจองได้นะครับ ต่อได้นะครับ สีอะไรก็เลือกได้นะครับ เอาเป็นสีอะไรต้องการสีแบบไหน เป็นกระเป๋าเรียกทรัพย์กระเป๋าพูนทรัพย์นะครับ กระเป๋าเพิ่มทรัพย์นะครับที่เขาใช้ กับแม่ค้าแม่ขายทุกท่านก็คงจะ จำเป็นต้องใช้ นะครับมันสะดวกสบายในการหยิบเงินหยิบทองตังเหรียญตังอะไรเราใส่ข้างบน ตังแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยเราใส่ข้างล่างนะครับ นี่ ก็ฝากไว้ให้ติดตามแล้วก็ สั่งจองก็ได้นะเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับผม ที่ใต้คลิปครับ